ซ่องอะไร
อ่ะวันสุดท้ายแล้วค่ะยังไงคะ
ครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
หมายถึงว่าวันนี้ที่แบบว่าซีรีส์จบแล้วใช่ไหมฮะ
ใน
เศร้าครับเศร้า จบซะแล้ว
ทำไมคิดถึง
ไอ้นะฮะ
คิดถึง
เศร้าไม่มีอะไรให้ดูแล้ววันอาทิตย์
เดี๋ยวเขาก็มีซีรีส์ใหม่ค่ะ จี เอ็ม ที วี นี่อันดับหนึ่งอยู่แล้วเออพี่ถามฟังอยู่
อ่ะ หลังจากที่ผ่านมาโอ้โห
หลายเดือนเนาะ
ครับผม
กับซีรีส์เรื่องนี้วันนี้ต้องมาดูตอนจบกับแฟนๆแล้ว
ครับ ครับผม
ครับ
นอกจากความเศร้ามีความประทับใจอะไรบ้างคะ
ก็น่าจะจำเรื่องนี้ไปอีกนานฮะ
ทำไม ยิ้มทำไม
พี่มาร์คมีความประทับใจอะไรกับซีรีส์เรื่องนี้บ้าง
ประทับใจก็เอาจริงก็ประทับใจความสัมพันธ์ของทุกๆคน ไม่ใช่แค่หกคนนี้แต่แบบว่าเป็นทุกๆคนที่อยู่ในกองทั้งผู้กำกับทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงหกคนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเราใช้เวลาด้วยกันหลายเดือนมากจนแบบว่ามันทำให้เราสนิทกันมากขนาดนี้
ใช่
เลยประทับใจตรงนี้
แล้วก็หล่อหลอมพี่มาร์คให้เป็น
ใช่
เป็นมาร์ค
หลอมทุกคน
ใช่
จนเป็นวัน
สนิทกันจนเกินรู้สึกว่าสนิทเกิน
อ่า
อย่าสนิทกันมากกว่านี้
ใช่อย่าสนิทมากกว่านี้เลย ใช่
ครับ วันนี้จูมาหล่อครับ
เออ
ให้พูดถึงปีนี้ค่ะ
ทุกคนเขาถาม
จะขายหรอนี่จะบอกอะไรให้นะ
เอาเอาพูดหยุด
จะบอกอะไรให้หยุดนี่
หยุดหยุดก็อย่างนี้คือวันนี้จูเดินออกไปเอาแบบ inner จูเลยนะ inner จูคือแบบ
พี่คนพี่คน
หล่อแบบชอหออ่ะหล่อหล่อชอหอ
ชอหอคืออะไร
ชอหอ
อ๋อโอเค
หล่อหล่อแบบชอหอเลยมีคนตะโกนขึ้นมาจูจูสวยมากนี่เดินอย่างนี้เดินอย่างนี้เลยอ่ะพูดถึงซีรีส์
อ่า
อ่า
อยู่กันมา หก เดือน
ครับ
กับผู้ชมนะอยู่กันมา หก เดือน แต่ว่ากับนักแสดงแก๊งเนี่ย
ปี
แปด
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งปีหนึ่ง
ปีนึงเหรอถึงเหรอ
นานมาก ถึงถึง
ตั้งแต่อ๋อตั้งแต่เวิร์กช็อปใช่ไหม
อ่
นานมาก นานมากๆ
อ่า
แต่ไม่นานเกินไป
เออ
แต่ไม่เอานานกว่านี้แล้ว
แต่ไม่เอานานกว่านี้แล้ว
ปวดหัวมาก
สนิทเกินไง
สนิทเกิน
มาก
แบบนั้นไหมคะ
สนิทเกิน
ก็ได้เพื่อนที่จะอยู่ด้วยกันได้อีกประมาณกี่กี่ปีดีขอคิดก่อน อีกหลายปีแล้วกันอีกหลายปี
หลายปี
ต้องคบกันอีกนานเพราะความลับอยู่ในโทรศัพท์ของทุกคน
แต่แต่มึงเนี่ยไม่นานแน่เออ
มึงก็ไม่นานหรอก
มึงไม่นานแน่
อ่ะก็คือหนึ่งปีที่อยู่ด้วยกันมามันทำให้แบบความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างคะหกคน
ครับ คือเราสนิทกันมากแล้วก็คือ
สนิทกันมากครับ
เคมีของเราเวลาเราไปแบบว่าไปทำงานด้วยกันอ่ะ มัน
ชุดฉาด
ให้อันนี้คนอื่นพูด
สีสัน อ๋อเหรอเหรอ
คือเคมีเคมีตอนเราทำงานด้วยกันมันค่อนข้างที่จะแบบลงตัวมาก ๆ คืออย่างเช่นเรามาทำงานเนี้ย
กลม
Perfect Liner By เนี่ย
ครับ
Fan Party กับ By เนี่ย After Party อ่ะก็เวลาทำงานก็มีก็ smooth มากๆ เพราะเหมือนกับทุกคนมันทำงานกันมาจนมันลงล็อกกันมาก ๆแล้ว
เรียกได้ว่า perfect
ลื่นลื่นปื๊ด
ใช่ใจกันมาก
feel แบบ perfect มากครับวันนี้
ใช่ครับ
อ่ะพี่บุ๊กล่ะคะ
ครับผม
ประทับใจอะไรบ้างคะกับซีรีส์เรื่องนี้
ก็เอาจริงๆ ซีรีส์เรื่องนี้ก็พาพวกเรามาไกลมากๆครับผมก็อยากจะขอก่อนอื่นเลยก็ขอขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับที่ติดตามตั้งแต่ อี พี แรกเลยจนถึง อี พี นี้นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับผมใช่แล้วก็ประทับใจความสัมพันธ์ครับ
ครับ
อย่างที่บอกแหละเหมือนเราสนิทกันเกินไป ทุกวันนี้ไอ้เพิร์ธจิ้มตูดบุ๊กไม่รู้กี่รอบเลย
ไม่ไม่จริง
คือเอาจริงอ่ะตอนแรกอ่ะไม่เคยคิดเลยว่าเพิร์ธจะซนขนาดนี้
ไม่จริงไม่
เออ
ครับ
แต่
เพิร์ธติดแกล้ง
ไม่ไม่ไม่ครับผมโดนพี่แกล้งก่อนก็เล
เออ
โอ้โ
ยก็เลยต้อง
ไม่
ห
ป้องกันตัวครับ
เรียนรู้มาจากใครเรียนรู้
อยากติดกล้องไว้ข้างหลังมากเลยเนี่ย
ก็แถวๆนี้เลยใช่ไหมต้า
ใช่ครับ
ครับ
เรียนรู้มาจากพี่ๆในกองครับผม
ใช่ครับ
ต้าบอกแล้วอย่าโตไปเป็นเพิร์ธคือถ้าโตไปอ่ะ
ทำไมมันโตไปเป็นเพิร์ธมันไม่ดียังไงโต
เป็น
พี่
ไปเป็นเพิร์ธมันไม่ดียังไง
พี่ผมก็นิสัยดีนะพี่
ให้พูดไหมล่ะเออให้พูดไหมล่ะ
เออ
โตไปเป็นเพิร์ธเนี่ย
ครับน่ารัก
เรียกได้ว่าเพิร์ธมีคนเดียวในโลกก็พอแล้ว
ชาวล็อก เออ
ส่วนบุ๊กก็มีคนเดียวในโลกก็พอแล้ว
มึงก็คนเดียวพอเหมือนกัน
ใช่เพราะไม่มีใครเท่เท่านี้แล้ว
เออ
ก็จะมาขายเท่อีกแล้ว
อ่ะอ่ะพี่เฟิร์สค่ะ
ครับผม
ประทับใจอะไรบ้างคะ
โอ้ทุกอย่างเลยครับเหมือนได้เพื่อนเพิ่มได้น้องที่สนิทมากๆเพิ่มครับแล้วก็ประทับใจซีรีส์มากๆครับ
คือ
happy สุดๆแบบว่าซีรีส์เฮ้ยไม่อยากให้จบเลย
อืม
หันมามองทำไม หันมามองทำไม
ใช่ฮะรู้สึกว่าเออน้องๆทุกคนน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออแต่มันยาวมากนะยี่สิบสี่ตอน
ใช่ฮะ
คือจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้สมัยนี้คนเราก็ดูซีรีส์กันอย่างมากเฉลี่ยก็แปดถึงสิบสองตอน
ยี่สิบสี่
อันนี้ยี่สิบสี่คือสามถึงสองเท่าของที่มันแบบว่าเป็นอยู่ปัจจุบันเนี้ย
ใช่ครับ ครับ
ครับ
ก็ต้องถามคนดูว่าคนดู happy ไหมกับยี่สิบสี่ตอนที่ผ่านมาก็
อ่า
ครับ
ใช่
หวังว่าการดูยี่สิบสี่ตอนของทุกคนจะทำให้ทุกคนอิ่มเอมใจมีความสุขมีความสุขแล้วก็ได้รับอะไรกลับไป
อ่า ได้รับอะไรกลับไปบ้างใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่ะน้องต้าครับประทับใจอะไรครับ
น้องต้าครับ
ครับน้องต้านะครับประทับใจหลายหลายๆอย่างเลยครับเอาจริงๆทุกๆเรื่องเลยครับในกองนี้นะครับชอบ ทุกอย่างเลย
อืม
พี่ๆทุกคนด้วยครับรู้สึกว่าได้เรียนรู้หลายๆอย่างจากพี่ๆครับผมก็เป็นสิ่งดีๆที่ผมสามารถเอาไปใช้ได้ครับผม
ครับ แล้วจะลืมไหมไม่ลืมแน่ๆ
ไม่มีทางลืมพี่ๆแน่นอนครับผม
มันตราตรึงใจ
ใช่แต่แต่เรียนแต่เรียนอะไรมาจากเพิร์ธทิ้งบ้างนะ
ใช่ครับผม
<laughs>
เรียนรู้เยอะไหมคะจากพี่
ทิ้งบ้าง
ครับ
เพิร์ธ
ครับเอ่อเรียนรู้
ต้าเรียนรู้จากพี่เพิร์ธเยอะไหม
เรียนรู้เยอะครับผมใช่
ครับสอนสอนแต่สิ่งดีๆให้น้องครับ
ใช่ครับผม
เออ
ครับผมก็รู้สึกขอบคุณครับรู้สึกขอบคุณทุกๆคนนะครับอยากขอบคุณทุกๆฝ่ายเลยครับผม
ครับ
อ่า
ครับ
ถือว่าเป็นการต้อนรับที่ดีเพราะว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรก
ประมาณนี้ครับ ใช่ครับผม
เปิดมาก็สุดยอด
อ่ะพี่เพิร์ธครับ
น้องเพิร์ด
ครับก็อย่างที่บอกไปว่าก็อยู่กันนานมากๆกับซีรีส์เรื่องนี้ก็รู้สึกผูกพันแล้วก็วันนี้มันมาถึงวันที่จบแล้วก็แอบใจหายนิดหน่อยครับเพราะว่า
อืม ครับผม จริงครับ
ต่อไปทุกวันทุกๆอาทิตย์มันก็จะไม่มีสายรหัสแล้วอะไรแบบนี้ก็
ว่าเศร้า
อาทิตย์ที่ไม่เหมือนเดิม
เออมันก็รู้สึกใจหายครับแต่ก็รู้สึกสนิทกับทุกคนมากๆครับ
พี่เพิร์ธเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันที่กับการมาเล่นซีรีส์
เยอะมากครับเพราะว่ามาที่นี่มันเหมือนกับอยู่ในสงครามตลอดเวลาไม่ว่าจะทำงานหรือว่าอะไร
ทำไมอ่ะ
มันต้องมัน
เราต้องสู้รบขนาดนั้น
เพิร์ธ
ครับ
เลยเหรอ
ขอโทษนะ
ผมต้องเตรียมตัวเพราะว่าจะเจอกับสองสองคนเนี้ยสองคนเนี้ย
ใครเป็นคนก่อสงครามโอ้ยเสียงก็ไม่มี <laughs> ยังไม่เริ่มเลย
ทำไมอ่ะทำไมเราต้องรู้ สึกว่าสู้รบขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็น่ารัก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 อ่า
อ่า ครับใช่
ครับครับผม
อ่ะแล้วพี่ๆอะคะ
ครับ
น้อง
น่ารักครับ
น่ารักครับ
หวังหวังว่าจบจากสายรหัสเทวดาไปพวกเราหกคนจะเวียนมาเจอกันอีก
ครับ
เออ
แต่อย่าบ่อย
เออ
<laughs> อย่าบ่อย
ๆ
ครับ
ดูว่าคุณสนิทกันมากเนาะ
สนิทกันมากครับสนิทกันมาก
ครับ
มากครับมากมากมาก
มากคุยกันได้ทุกเรื่อง
เช่น
เช่น
อะไรที่ในเรื่องนี้ที่ทำให้รู้สึกว่าพวกคุณแบบความสัมพันธ์ ดีขนาดนี้
คือน่าจะด้วยระยะการถ่ายทำ
ครับ
ครับ
แล้วก็ด้วยเนื้อ
ความสนุกในกองเนาะ
ความสนุกในกองเนื้อเรื่องตัวละครของเราแบบพอพอตัวละครแต่ละคนมันเข้ามือครับมันก็ทำให้การทำงานมันเรียกได้ว่าสนุกมากขึ้นเยอะมากๆ
อ่า ใช่ครับ จริง
จากวันแรกที่แบบ อาจจะยังไม่ได้รู้จักมักจีกันพอรู้จักกันมากขึ้น มีอะไรรู้สึกอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆในแก๊งไหมคะ มาร์กอยากบอกอะไรกับ อีกห้าคนไหมคะ
บอกอะไรเหรอครับ
ครับ
ถ้าถ้าเป็นรวมๆก็เอออยากขอบคุณที่แบบว่าเราได้มาร่วมงานกันเพราะว่าเออซีรีส์เรื่องนี้ก็ทำให้ผมเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันก็แบบว่ากล้าแสดงออกมากขึ้นเป็นคน
ครับผม
ต้องต้องสู้คน
อะไรนะ ทำไมอ่ะ
พูดไปพูดไป
ก็ก็กล้ากล้าแสดงออกมากขึ้นแบบว่าเล่นมากขึ้นเปิดใจมากขึ้นเงี้
สอนให้ต้องสู้
อ่า
ยก็อยากขอบคุณทุกคนครับ
ครับ
แล้วก็สำหรับเพิร์ธก็
ครับผม
อ๋อเพิร์ดเพิร์ด
เฮ้ย
เราเฉพาะเจาะจงเลยเหรอ
อ๋อครับ
เอา
มี
โอเค
เจาะจงก็หมายหมายหมายว่าสำหรับเพิร์ธก็ซนให้น้อยลงหน่อย
เจาะจง
เรายังไม่เรายังเรายังไม่ได้พูดเรายังไม่ได้พูด
ยังไม่ได้ถามเพิร์ธ ยังไม่ ก็ซนให้น้อยลงหน่อย
ใช่
ครับ
ครับผมแค่
ครับ
อ่า
นี้ครับ
เอาแล้วฝากฝากอะไรถึงพี่จูหน่อยฝาก
อ่า
พี่จูล่ะ
อะไรถึง
ไม่บอกพี่จูหน่อยเหรอ
พี่จูล่ะ
อ่าพี่จู
น้อยใจแล้วเนี่ย
ก็เมื่อกี้ก็ขอบคุณรวมๆไปแล้วไง
พี่จู
เอ่อพี่จูน่ารักขึ้นไหมอ่ะพี่จู
พี่จูก็พูดเยอะขึ้น ก็น่ารัก
ไม่
แล้วเรามาร์กน่ารักไหมมาร์กน่ารักไหม
นะ พี่จูพูดเยอะขึ้นอีกเหรอ
อีกไม่ก็ก็น่ารักเหมือนเดิมครับน่ารักเหมือนเดิม
อ่า
อ่ะแล้วพี่จูล่ะครับอยากบอกอะไรกับอีกห้าคนครับ
จูครับ โชคดีไว้เพื่อน <laughs> โชคดีไว้เพื่อนขอให้หลังจากนี้การทำงานแต่ละคนใน part คู่ของแต่ละคู่เนี่ย ไปไกลยิ่งขึ้นแล้วก็
อ่า
ในปีหน้าที่มีโปรเจกต์เดี่ยวกันเนี่ยของแต่ละคนน่ะก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็อย่าไปซนอย่างนี้ที่ไหนเดี๋ยวเขาจะว่าเอา
อ่า อ่า
<laughs> เออ
บอกใครเป็นพิเศษไหมคะ
ฮะ บอกถ้าให้พิเศษนะ มองมองนะมองตามองตากูเพิร์ดมองตา
โอ้ย
ใช่ ก็บอกเป็นพิเศษแล้วกันคนที่มองตาอยู่ตอนนี้
อ่า
บอกเป็นพิเศษ นะ
อ่ะพี่บุ๊กล่ะคะ
เอ่อขอบคุณแล้วกันครับขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเป็นสีสันในช่วงหนึ่งของชีวิตบางทีอาจจะมากเกินไป
อ่า
ครับ
อ่า
แต่ว่าดีครับดีดีดี
อืม
อ่า
ก็ขอบคุณมากๆครับผม
ครับ
คือใครให้สีสันพี่บุ๊กมากเกินไป
ตอนแรกๆก็เป็นเพิร์ธ
อ่า
หลังๆมาร์กนี่ก็ไม่เบานะ
อ่า
มาร์กนี่เริ่มละลายแล้ว
อ่า
น้ำแข็งขั้วโลกเริ่มละลายแล้ว
อ่า
เออตอนนี้ก็เป็น new มาร์กแล้ว
อ่า
ครับ
พี่พอแล้วค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้เราได้มาเจอกันนะแล้วก็รักกองรักกองนี้มากครับผมก็หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกเพราะว่าเราทุกคนไปด้วยกันไปได้ไกลนะฮะ
อ่ะซีซั่นสองไหม
พักแล้ว
มีเหรอยังไงอะพี่พอยังไงอะ
ก็อย่างที่จูบอกว่าปีหน้าเนี่ยแต่ละคนก็จะไปเล่น part คู่ของตัวเองแล้ว เพราะฉะนั้นคิวเราก็คงอาจจะลำบากอะไรเงี้ยอ่าก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยเดินไปตามเส้นทางของตัวเองในอนาคตให้อย่างดีที่สุด happy happy ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะ
ลุ้นไหมมีโอกาสลุ้นไหมคะ part สองลองหันไปฝั่งนู้นดู
เอ๊ะ
ไม่แน่นะ
กิฟกิฟกิฟครับกิฟกิฟอยากทำไหมครับ
ลองหันไปบอกกิฟดู
กิฟมันอ่ะกิฟถามกิฟตรงๆเลย นี่ถือว่าเป็นสื่อนะ
เออ
ถ้าสมมุติว่าต้องทำซีซั่นสองสนใจมากำกับไหมครับ
อ่าพี่นิวพี่นิวพี่นิว
แต่ว่ามันก็ต้องเปลี่ยนรุ่นไปหรือเปล่า
โอ้โหคือคือไม่อยากเจอกันเลย
ไม่แต่ใครยังไม่จบก็ยังสามารถเล่นต่อได้
อันนี้ปีหนึ่งนี่ปีสอง
แล้วนี่ก็ไปแล้วดิ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เมื่อกี้ไม่โดนจำจำว่า
เออ
อ่ะก็รอลุ้นใช่ไหมคะพี่นิวพอจะลุ้นขึ้นไหมคะ
อะไรนะครับ
พอจะลุ้นขึ้นไหมคะ
ลุ้น
ลุ้น
ลุ้นว่าจะมีซีซั่นสองไหม
สอง
พี่หาว่าไง
อ่า
รอลุ้นดีกว่าครับ รอลุ้นดีกว่าครับ รอลุ้น
รอลุ้นกัน
ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตละกันนะเออมันอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้
ครับผม
อ่า
ต้าล่ะครับอยากบอกอะไรกับพี่ๆห้าคนที่เหลือ
โอ้โห มีเวลาสักคืนหนึ่งไหมครับผม
อ่า
เฮ้ย
พี่มีเวลาต้ามีเวลา
คืนนึงเลยเหรอ
เดี๋ยวทำอะไรเล่นเกม
ใช่ เดี๋ยวนั่งเล่นเกมให้ดูครับ
อ่า
ได้ครับก็อยากขอบคุณพี่ๆครับ ขอบคุณทุกๆอย่างแบบเออรู้สึกว่าหลังการได้มาเล่นซีรีส์เรื่องเนี้ยทำให้ผมเปลี่ยนไปเยอะมากครับผมเอ่อทำให้ตัวผมเปลี่ยนเป็นคนที่สดใสขึ้นทำให้แบบรู้สึกว่ามีพลังบวกเยอะขึ้นในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยิ้มได้เยอะขึ้นเวลามาเจอหน้าพี่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า ครับผม
ผมรู้สึกว่าพี่ๆทำให้ชีวิตผม perfect ครับ
อ่า
จบดีจบดี
ทาง YouTube จี เอ็ม ที วี Record นะครับ วันนี้
หรือดูย้อนหลังได้ที่
เดี๋ยวทาง วี ที วี ครับ
ครับ
อ่ะคนสุดท้ายต้าเปิดไปดีมากเลยค่ะ
ใช่ครับข้ามเลยดีกว่า
เพิร์ธ
เราเล่นก็เออจริง ๆ ก็อยากจะให้ทุกคนเออประสบความสำเร็จในอาชีพการงานต่อไปขอให้พี่แบบ
โอ้โหโอ้โหอาวุโสมาก
ใช่
โอ้โหโอ้โหเป็นพระเลย
ครับก็ขอไปให้พวกพี่ๆแบบทำอะไรก็ดังๆ ปังๆ ไปหมดรักมากรักเหมือนพี่น้องกันจริง
ครับ
ๆ มากๆ เหมือนคลานตามกันออกมา
เออ
จริงๆ ไม่ได้ดื้อเลยไม่ได้ดื้อกับพวกพี่ๆ แต่ผมอยากจะเป็นสีสันให้กองมันทำงานออกมาแล้วก็ flow
เออ
ไม่มีความเครียดใช่ไหม
ไม่มีความเครียด
โอ้มันไม่ มันไม่ flow ตอนมีมึงอะ
ไม่บอก
คือมันดื้อขนาดนั้นเลยเหรอพี่เพิร์ธ
มันไม่ได้ไม่ได้มีมีแนวทางของตัวเองก็ได้ครับ
เออ
เพิร์ธหลักฐานเยอะมากเพิร์ธจะพูด
เพิร์ธเนี่ยเขาเป็นวิถี
คิดก่อนนะ
วิถีชาวร็อก
อ่า
ชาวร็อกเนี่ยเขาจะมีเขาจะมีคติประจำใจ
แปลว่า
Life is free
เออ
แปลว่าชีวิตเนี่ยเป็นอิสระ
เออ
เพิร์ธเนี่ยอิสระภาพ อยากจะเดินไปตรงไหนก็เดิน พูดอะไรก็พูด อยากจะนอนตรงนั้นก็นอน
จริงๆเราเป็นอาชีพที่มันต้องใช้ความอิสระในการการแสดงออกมา
อ่า
มันก็เลยต้องทำตัวให้มันเป็นอิสระ
เป็นนกเป็นนกไม่เล่าหลังกันเป็นนก
อะไรแบบนี้
เป็นนก
ปกติคุณก็ในกองอื่นๆคุณก็ไม่ได้เป็นขนาดนี้
มัน
ใคร spoil
มันทำไม่ได้ครับพี่ ตอนนี้มันเห็นธาตุแท้กันหมดแล้วเลย
อ่า
อ่ะ
ครับ
วันนี้มีแฟนๆมาดูด้วย
ครับ
ใช่ครับ วันนี้ก็เป็นงาน Perfect ten Liner by Nia
ครับผม
Fan Party ครับ บัตรก็โซเอาแล้วนะครับ แล้วก็งานพรุ่งนี้เหมือนกัน After Party ก็โซเอาเรียบร้อยแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ต้อง เราทั้ง หก คนมาก ๆ มาก ๆ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ หก เดือนแล้วครับ ขอบคุณมาก ๆ ที่ติดตามดูพวกเรานะครับ แล้วก็ขอบคุณมาก ๆ ขอบคุณพี่ ๆ สื่อทุกคนแบบจริง ๆ เลยที่อยู่กับเรามา โอ้โห
นานครับ
เห็นเห็นหน้ากันจนแบบว่าคุยคุยกันแบบทุกสะสองสามเดือนอ่ะ
อ่า
ต้องแบบมีหลายทีอ่ะ ขอบคุณมาก ๆ ครับที่ให้ความสนใจพวกเราครับ ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ๆอะไรนะครับอะไรนะ
อ่า ออนไลน์ออนไลน์ออนไลน์
อ๋อใช่ ใครที่ไม่มีบัตรก็สามารถที่จะซื้อได้ทาง Thai Ticket Major นะครับ เป็น live streaming นะครับ
ใช่ครับ
อย่าลืม
เยี่ยมบอกวันนี้ได้ไหมว่า
วันนี้จะได้เห็นอะไรบ้างนอกจากว่าจะได้ดูตอนจบตอนจบด้วยกันแล้วจะได้เห็นอะไรบ้างคะ
คือ เราจัดมา สอง งานแล้วก่อนหน้านี้
ครับผม
First Date กับ Mid Term คราวนี้เป็น
ครับผม
By เนี่ยก็เรียกได้ว่าบรรยากาศโดยรวมมันคือการ
ดู
อำลา
อำลา
อำลาครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะส่งตัวละครของเรากลับนิยายแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็ก่อนที่จะกลับเนี่ย
ครับ
ยังมันมีคำว่าปาร์ตี้อยู่
ใช่
เราก็จะปาร์ตี้กันให้สุดเหวี่ยง
ใช่ครับ
ก่อนที่พวกเราจะแยกย้ายกันไป ก็เดี๋ยววันนี้ก็รอดูว่าโชว์ปาร์ตี้ที่เราเตรียมมามันจะมันจะคุ้มค่ากับการสั่งลาแค่ไหน
อ่า
ใครจะเสริมไหมคะ
ได้เห็น react แล้วกันนะ
พี่
เออ
เขาบอกว่าปาร์ตี้พี่ฟอสเตรียมปาร์ตี้ขนาดไหนคะ
โหสุดๆฮะ
ใช่ครับพอฟอสแปลว่าสนุกครับ
เออแน่นอนอันนี้ฮะ
confirm ครับ
confirm จริงครับฟอสแปลว่าสนุก
ถ้าเพิร์ดแปลว่าอิสระ
เออใช่เพิร์ดแปลว่าอิสระ
อะไรนะ First is free
Life is free
Life is free ฟอสแปลว่าสนุกฮะเออวันนี้
เตรียมพร้อมใช่ไหมคะเพราะว่ามีสองวัน
ใช่ครับ
ครับ
สนุกทั้งสองวันเลยฮะ ใช่
อ้าวเห็นมีตุ๊กตาด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ
ตุ๊กตาก็คือออกมาครบแล้วครับ
ใช่ครับ
ของของตัวแรกก็จะเป็น
ผมมาฟอก
ผมมาฟ้อง เป็นแก๊งเป็นแก๊งหน้าเจ้าเล่ห์
ใช่
เป็นแก๊งหน้าเจ้าเล่ห์
ตัวที่สอง
โดเมีย
โดเมีย
โดเมียอันนี้ดื้อหน้านี่ดื้อมาก
อันนี้ดื้อครับเป็นเผาเผากระท่อม
แต่เหมือนมากเหมือนเพิร์ต้ามาก
ครับ
แล้วก็ตัวล่าสุดที่เพิ่งคลอดออกมาครับก็คือจัมโบ้ครับ
จัมโบ้จัมโบ้นี่จะหน้า
จัมโม่จ้า
จัมโม่จัมโม่
จัมโม่จัมโม่
จัมโบ้ยืนอยู่นี่
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
จัมโม่
จัมโบ้ครับ
จัมโบ้
จัมโบ้มาจากจัมโบ้กับมาร์ค
อ่า
จัมโบ้จัมโบ้จัมโบ้
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ